วย
ขอให้โชคดีร่ำรวย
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 พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหรือยัง เฮงไหม
เฮง
รวยไหม
รวย
พร้อมที่จะปังหรือยัง พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหรือยัง
พร้อมแล้ว
เฮงไหม รวยไหม เอารวยแล้วก็รวยสาธุ ไม่รวยไม่ยอมนะโยมนะ สาธุสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะทีนี้เราก็ได้ทำพิธีแล้วใครที่มีดวงตกดวงซวยหาเงินหาทองไม่ขึ้นไม่เกินก็ได้ฝากดวงไว้กับพระพุทธศาสนาและความเชื่อนะโยมนะพระพุทธเจ้าเนี่ยพอท่านบอกว่ากรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหาก